ความเป็นมาของการวางแผนพัฒนาในประเทศไทย พ.ศ. 2475 หลังคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดให้มีการวางเค้าโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ ต่อมาหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์ได้ดำเนินการยกร่างเค้าโครงการเศรษฐกิจขึ้น ต่อมาในหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประชากรโลกประสบปัญหาความยากจน และความล้าหลังทางเศรษฐกิจ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2493 ได้มีการตั้งสภาเศรษฐกิจแห่งชาติ ทำหน้าที่วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ต่อมาคือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พ.ศ. 2500 ธนาคารโลกจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยทำการฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ เชิญรัฐบาลไทยเข้าร่วมและเขียนโครงการพัฒนาเศรษฐของรัฐบาลสำหรับประเทศไทย พ.ศ. 2502 รัฐบาลออกพระราชบัญญัติพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ และตั้งสำนักงานสภาเศรษฐกิจแห่งชาติขึ้น พ.ศ. 2504 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 ขึ้น คณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช. อำนาจหน้าที่คณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 1. เสนอแนะและให้ความเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อคณะรัฐมนตรี 2. พิจารณาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับข้อเสนออื่นๆของสสช.แล้วนำความเห็นเสนอต่อคณะรัฐมนตรี 3. เสนอความเห็นต่อนายกรัฐมนตรีในกิจการเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตามที่นายกรัฐมนตรีขอให้พิจารณา 4. จัดให้มีการประสานงานระหว่างสสช.กับส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านการจัดทำแผนโครงการพัฒนา และในด้านการปฏิบัติตามแผนงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ แผนที่ 1 ยุคทองของการวางแผนเศรษฐกิจ มีการวางแผนจากส่วนบนแบบจากบนลงล่าง ใช้แนวคิดความเจริญทางเศรษฐกิจ โดยเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อช่วยส่งเสริมในการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาว เช่น การคมนาคม เขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าและชลประทาน โทรมนาคม ดำเนินการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาและก่อสร้างเขื่อนภูมิพล แผนพัฒนาที่ 2 ยุคทองของการพัฒนา ลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ต่อเนื่องจากแผนพัฒนาที่ 1 พัฒนาชนบท เพื่อส่งเสริมความมั่นคง ส่งเสริมเอกชน ให้มีบทบาทร่วมในการพัฒนาประเทศ เกิดปัญหาความแตกต่างทางรายได้ มีช่องว่างรายได้เพิ่มขึ้น แผนพัฒนาที่ 3 การพัฒนาสังคมควบคู่กับเศรษฐกิจ การกระจายพัฒนาสู่ภูมิภาค เร่งรัดพัฒนาชนบท สร้างความเท่าเทียม โดยเฉพาะด้านการศึกษาและสาธารณสุข โดยความให้ความสำคัญในการวางแผนครอบครัว แต่ก็เกิดปัญหาดุลการค้าขาดดุลกับปัญหาความยากจน แผนพัฒนาที่ 4 เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม พัฒนาต่อเนื่องจากแผนที่ 3 มีเป้าหมายหลายอย่าง สอดคล้องกับนโยบายของพรรคการเมืองที่เข้าร่วมรัฐบาล ปัญหาเงินเฟ้อเกิดขึ้น จึงต้องพยายามแก้ปัญหา รวมทั้งปัญหาของน้ำมันดิบที่ขึ้นราคา เกิดปัญหาการคลัง การใช้จ่ายเกินตัว ปัญหาดุลการค้าเกินดุล ปัญหาความยากจน ปัญหาสิ่งแวดล้อม และปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ พัฒนาฉบับที่ 5 การแก้ไขปัญหาและปรับสู่การพัฒนาใหม่ ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ เน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมากกว่าการมุ่งขยายอัตราการเจริญทางเศรษฐกิจ เน้นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจมากกว่าการมุ่งขยายอัตราความเจริญทางเศรษฐกิจ เน้นแก้ปัญหาความยากจน เน้นความช่วยเหลือจากภาคเอกชน แผนพัฒนาฉบับที่ 6 การจัดทำแผนสู่ระดับกระทรวง เป็นยุคทองทางเศรษฐกิจไทย กำหนดขอบเขตและวิธีการใช้แผนที่ชัดเจน มีระยะเวลาทั้งสั้น ยาว และแผนพัฒนาระดับกระทรวง เศรษฐกิจไทยขยายตัวอย่างรวดเร็วจากการลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่น ในสมัยรัฐบาลของพลตำรวจเอกชาติชายชุณหะวัณ จะผลักดันให้ไทยเป็นอุตสาหกรรมใหม่ในเอเชีย แนวคิดเปิดสนามรบให้เป็นสนามการค้า หนี้ต่างประเทศลดลง ทุนสำรองเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจฟื้นตัว ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ค่าเงินบาทสูงขึ้นเป็นอุปสรรคต่อการส่งออก แผนพัฒนาฉบับที่ 7 การพัฒนาที่ยั่งยืน เริ่มแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน มุ่งสู่เศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพ รักษาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การกระจายการพัฒนาสู่ภูมิภาคและชนบท พัฒนาคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมองค์กรชุมชน แผนพัฒนาฉบับที่ 8 เน้นคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา เน้นคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ การจัดทำแผนใหม่ เป็นแบบจากล่างขึ้นบน บูรณาการแบบองค์รวม ไม่พัฒนาแยกส่วน ร่างนี้ร่างก่อนที่จะเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจปีพ.ศ. 2540 เกิดปัญหาหนี้ต่างประเทศและหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น ปัญหาสังคม คุณภาพชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรม แผนพัฒนาฉบับที่ 9 อัญเชิญปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้โดยยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ต่อเนื่องจากการพัฒนาในแผนพัฒนาฉบับที่ 8 มุ่งเน้นการพัฒนาที่สมดุลของคน สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ คุณภาพชีวิตดีขึ้นทั้งด้านสุขภาพ ยาเสพติด และการกระจายรายได้ แผนพัฒนาฉบับที่ 10 การปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างสมดุลและมีความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน โดยมีการยึดกระบวนทัศน์การพัฒนามาจากแผนพัฒนาฉบับที่ 8 และแผนพัฒนาฉบับที่ 9 ประกอบด้วย 5 กลยุทธ์การพัฒนาคือ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพของคนและสังคมไทย สู่สังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ 2. ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และสร้างสังคมเป็นฐานที่มั่นคงของประเทศ 3. ยุทธศาสตร์การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้สมดุลและยั่งยืน 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาบนฐานความหลากหลายทางชีวภาพ และสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรและคุณภาพสิ่งแวดล้อม 5. ยุทธศาสตร์การสร้างเสริมธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการประเทศ แผนพัฒนาฉบับที่ 11 เชื่อมโยงเศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ประเด็นการพัฒนา 5 ด้าน คือ 1. ความท้าทายและโอกาสของเศรษฐกิจไทย จากวิกฤตการเงินโลกจำเป็นต้องกำหนดแนวทางในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส การขยายตัวทางเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง 2. การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ส่งเสริม การสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการผลิตและบริการ ให้มีการสร้างมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น 3. โอกาสบนวิกฤตภาวะโลกร้อน สู่วิกฤตสร้างโอกาสการพัฒนาเพื่อป้องกัน เตือนภัย และบรรเทาภัย ต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เน้นการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว 4. ด้านสถาปัตยกรรมทางสังคม การสร้างจิตสำนึกสาธารณะให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน 5. ด้านสัญญาประชาคมใหม่ แนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข ปลอดภัย และมั่นคง เน้นการสร้างความเข้มแข็งของโครงสร้าง กลไก และกระบวนการบริหารจัดการของทุกภาคส่วนของสังคม เกร็ดความรู้เพิ่มเติม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ คือ แนวคิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนพื้นฐานของการใช้องค์ความรู้ การศึกษา การสร้างสรรค์งาน และการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาที่เชื่อมโยงกับพื้นฐานทางวัฒนธรรม การสั่งสมความรู้ของสังคม และเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ ขอบเขตของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในประเทศไทย สสช.ได้จัดประเภทเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยยึดรูปแบบของอังถัดเป็นกรอบและปรับเพิ่มเติมตามรูปแบบของยูเนสโก ทั้งนี้เป็นการกำหนดรอบโดยกว้างเพื่อประโยชน์ในการวัดขนาดทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมและบริการสร้างสรรค์ของไทย และสะท้อนถึงความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจไทย โดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มหลักคือ และ 15 สาขาย่อย 1 คือมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เช่น งานฝีมือและหัตถกรรมอาหารไทย การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ความหลากหลายทางชีวภาพ การแพทย์แผนไทย ศิลปะ ศิลปะการแสดง ทัศนศิลป์ สื่อ ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ การพิมพ์ การกระจายเสียง ดนตรี งานสร้างสรรค์และออกแบบ การออกแบบ สถาปัตยกรรม ซอฟต์แวร์ แฟชั่น การโฆษณา บ่งชี้การพัฒนาเศรษฐกิจ เครื่องบ่งชี้การพัฒนาเศรษฐกิจคือ ดัชนีชี้วัดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ดัชนีชี้วัดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เป็นดัชนีพื้นฐานเบื้องต้นที่จะสะท้อนภาพการขยายตัวทางเศรษฐกิจ มีดังนี้ 1. ดัชนีชี้วัดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ GNP รายได้ประชาชาติ NI รายได้เฉลี่ยต่อบุคคล ส่วนมากจะใช้ GDP ซึ่งใช้ชี้วัดมาตั้งแต่แผนพัฒนาฉบับแรกๆ 2. ดัชนีวัดความอยู่ดีกินดีของประชาชน แสดงระดับความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น อัตราการรู้หนังสือ อัตราการตายของทารก อายุเฉลี่ยของประชากร ความสุขมวลรวมประชาชาติ GNH ไทยเราเป็นรถไฟตกขบวนแล้วหรือเปล่า อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยต่อปีของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของเรา หรือ GDP จะบ่งบอกอะไรเราได้บ้าง จากแผนพัฒนาฉบับที่ 1 จนถึงแผนพัฒนาฉบับที่ 9 GDP มีการเปลี่ยนแปลงไป ในยุคของผู้ใหญ่ลีคือแผนพัฒนาฉบับที่ 1 และ 2 อัตราของ GDP อยู่ที่ 8.6 5.06 ในแผนพัฒนาฉบับที่ 3 อยู่ที่ 6.55 แผนพัฒนาฉบับที่ 4 อยู่ที่ 5.08 แผนพัฒนาฉบับที่ 5 อยู่ที่ 5.35 แผนพัฒนาฉบับที่ 6 เพิ่มสูงขึ้นถึง 12 ตามนโยบายเปิดสนามรบให้เป็นสนามการค้า เศรษฐกิจจึงเติบโตเป็นอย่างมาก แต่ต่อมาในแผนพัฒนาฉบับที่ 7 กลับลดลงเหลือ 7.78 และแผนพัฒนาฉบับที่ 8 ติดลบ 3.47 เราจึงมีการนำน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในแผนพัฒนาฉบับที่ 9 GDP เพิ่มขึ้นเป็น 5.7 และเรามีการใช้ตัวชี้วัดคือ GNH ในการวัดการพัฒนามากกว่าที่จะเน้น GDP